อยู่ อุ่นหนาฝาคั่งเนืองแน่นอยู่ตรงนี้ต้อง กราบขอบพระคุณงามๆท่านพระอาจารย์พบโชคเป็นอย่างมากนะครับที่ได้กรุณานะครับ เอื้อเฟื้อสถานที่ ตรงนี้ ให้กรมการค้าภายใน นะครับ5กิโล90กว่าบาทในตลาด วันนี้ขาย80บาท นะครับแล้วก็มีสินมาแล้วต้องถูกจริงถ้าไม่ถูกจริงไม่ต้องมานะครับ ก็แล้วไม่ต้องมาเหยียบค้าราคาถูกนะครับภายใต้โครงการ
3ต้องขอขอบคุณขอเชิญทุกท่าน
ศาสนาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรือง บำเพ็ญ ต้องเจริญธรรมท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านวัฒ ต้องเป็นผู้เลิศแห่งการให้และแบ่งปันวันนี้ก็จะแจกคูปองให้ทุกคนช็อปกันเนอร์ใครอยากได้เข้าแถวรอคิววันบายวัน
ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยมนะครับ
ถ้วยทอง
จำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ บิ๊กซี
ในคำโฆษณาอย่าเพิ่งศรัทธาในคำ
ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในด้วยนะครับ ที่สถานนี้นะครับท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับขนมอาหารการกินนะครับให้ทุกท่านได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับอีกสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานซื้ออะไรกันบ้างครับวันนี้
การ
กันได้และด้านซ้ายของทุกท่านนะครับจะเห็นว่า
ห้างใหญ่ที่สุดดังที่สุด ของจังหวัดเชียงราย
ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านั้นพร้อมมากพวกเราปรบมือให้กับผู้ประกอบการในเต็นท์ด้านซ้ายของเราด้วยนะครับ
ขายด้วย นะวิทยา คือ ลด 50%
ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณชุดพิธีกรนะครับจากเรานะครับเรามีสินค้ามากมายหลากหลายนะครับมาแกรนเซลกันร่วมกับ
ซื้อได้ การรับโอน
ทุกบริษัททุกกันและสำหรับตัวแทน
อร่อย เหลือกองละ 5 บาท
แขกคู่นี้นะครับ90 บาท
ห้างโอ้โห
มอบอ่างเปาให้กับคนในครอบครัวด้วยนะครับในช่วงตรุษจีนที่จะถึง
รู้จักไหมครับนี่ห้างอะไรครับบิ๊กซีก็มาร่วมลดราคา นะครับสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนอันหนึ่ง ลด 50% ให้รู้ซะมั่งนี่
วัดห้วยปลากั้งซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะครับของจังหวัดเชียงราย
นะครับ
และที่ขึ้นไปบริเวณวัดห้วยปลากั้งแล้วนะครับนอกจากจะทำบุญนะอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งตรงให้กับกรมสรรพากรนะครับไม่ต้องไปมองไปนะครับทะลุด้านหลังเวทีไปเราจะมีโรงพยาบาล นิ่งก่อน หยุดนิ่งแถวเลขหนึ่งเข้ามา ตอนนี้บอดี้เวียนเนอร์ ค่อยๆเว้นระยะห่างน้อยด้วยนะครับอยู่ด้านหน้า ตอนนี้หยุดก่อนนะครับตอนนี้หยุดกันไม่ต้องดันนะครับไม่ต้อง เข้ามา ตอนนี้อย่าเพิ่งดันเข้ามานะหยุดรอตอนนี้หยุดรอนะครับในเรื่องของจัดแถวด้านนอกนะครับคนไหนได้แล้วอย่าวนซ้ำนะครับ